ทำน้ำแช่ไว้เพื่อจะทำน้ำอบพรุ่งนี้ต้มน้ำอบไทยพรุ่งนี้ เพราะว่าการต้มน้ำอบไทยไม่ใช่เรียกไปอบอย่างนั้นไม่ได้เพราะต้มแล้ว ถ้าเราน้ำเย็นเข้าไปแป้งเห็นไฟไม่ละลายอย่างแม่ เพราะแม่ต้องบอกทุ่มเลยว่าถ้าเวลาต้มน้ำอบ ต้องทั้งวัน ทำให้เสร็จจนอบให้เสร็จแล้วก็ปิดไว้คืนหนึ่งแล้วก็ ปั้นเทียนก็เหมือนกันอย่างร้อนๆถ้าเรียกขึ้นไปนะ ของเสียหมด พวกนี้ต้องทำให้ติดต่อกันให้เสร็จภายในวัน นะฮะ ต้องใช้หม้อเคลือบอ่าอาจารย์หอม
ใช่ค่ะ
อันนี้เสร็จจากงานพระบรมศพช่างสิบหมู่ให้แม่ ก็เลยไม่ต้องซื้อ
โอ้
เดี๋ยวแม่ ถ้าใครคิดว่า ไม่เอาไปทำไม่เอาไปใช้ ก็ไม่แจก ต้องต้องอยู่ในตัวเองด้วยแต่ถ้านั่นเดี๋ยวแม่จะแจกแม่มีสี่ห้า
งั้นเก็บไว้นานเดี๋ยวจะผุ
ไม่ต้องซื้อ ให้คุตุกไปตั้งเยอะแล้วไม่พู นี่เขาตั้งแต่ปีไหนอะ
คือเรียนแล้วต้องทำมาแม่
ห้าเก้า
ถ้าเรียนแล้วต้องทำค่ะ
มันควร
แล้วว่าอีกอย่างหนึ่งช่วงนี้มันจะใกล้ปีใหม่เราควรจะทำเพราะว่าหลังไงเราก็ต้องซื้ออ่าใช่เราก็ต้องซื้อของขวัญอยู่แล้วเราก็
แจกผู้ใหญ่ก็ยังดีค่ะไม่ต้อง แต่ว่าถ้าเราผู้ใหญ่เราก็หาเด็กช่วย
เป็นของเราทำ
เพราะว่าบางทีต้องยกโน่นยกนี่อย่างแม่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยไหวแล้วเหมือนกันถ้าไม่มีคนช่วยนู่นหยิบโน่นหยิบนี่ให้
แม่ ที่กล่าวว่าสบายอยู่แล้วเอาเครื่องเอาผ้าไปติดลูกมงลูกไม้
นั่นแหละ แล้วเราก็เวลาถ้าเราใส่ขวดสวยๆให้ผู้ใหญ่เราจะติดลูกไม้ตามนี่ยิ่งยิ่งอย่างนี้เลย มันมีค่าแล้วน้ำพุงอีกนะเดี๋ยวเรียนน้ำพุงก็จะรู้เพราะว่าชอบใช้ของฝรั่งกัน ที่จริงของคนไทยเรามีแต่เขาไม่เผยแพร่เพราะว่า
ทวน อันนี้เรียกตะคันนะคะตะคัน
กันเอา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 นี่วางข้างในอ่าตั้งขึ้น แล้วก็ถ้าเผื่อเราทำเยอะๆหม้อต้องใช้หม้อใหญ่ไม่งั้นมันน้ำท่วม
ถ้าอย่างเงี้ยตะพันอย่างเงี้ยไม่พอมันต้องขูดขึ้นอีก
ซื้อก็ถูกต้อง แล้วแล้วตะคันเนี่ยแม่จะซื้อสองสามอันเพราะว่าถ้ามันเผาไฟแตก
ไอเนี้ยยี่สิบ ที่ซื้อได้เลย
ใช่ไหม
แต่ว่ามันจะไว้จะมีหลายพันต้องซื้อไว้ประมาณสองสามอัน
แล้วก็ต้องทิ้งแต่ควรจะมีไซส์เดียว
ตะคันเนี่ยนะแม่แม่แล้วเวลาไปหาซื้อต้องไปหาซื้อ
ที่ถาวรเลยทั้งหมดนี่ มีที่ถาวรธนสาร
ถาวร
ถาวร
ถาวรชนะสาร
ถนน อ่าสำเพ็ง
ถนนสำเพ็ง
ถนนสำเพ็ง ก็แม่จ้ะที่ลอยเมื่อวานนะ
น้ำดอกไม้ที่แช่เมื่อวาน
เนี่ยกลิ่นหอมเชีย
น่ะถ้าได้แช่มันจะหอมในเนื้อในน้ำของเขาเลย
ได้ยังอะได้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือเปลือกชะลูด
อ่า
อ้าวดูนะ
สองหยิบมือ
อ้าวมาดูลูก ตั้งให้น้ำเดือด
เปลือกชะลูดสองหยิบมือนะคะ
จ๋า เจอกันที่ไหน
หยิบมือใครไม่รู้อ่ะ
เจอกันแล้วนั่นแหละ อ่า
อ่ะปิดฝา
แม่
ตำด้วยไม้จันหอมสองหยิบ
ไม้จันหอม ไม่มี
สองหยิบมือมือใคร
มือ
นี่สองหยิบมือทำไว้แล้วทำมือไว้แล้วอ่า
ไม่รู้ ปิดฝา
ใครจับเวลาคะ
ปิดฝา
สิบห้านาทีค่ะ
สิบห้านาทีใครจับ
ใส่มากสิบสามนาทีก็ เข้มแล้ว แต่ต้องไม่ต่ำกว่าสิบห้านาที
ไม่มีสีไม่ได้ดูสีมัน
เราดูสีมันดูสีด้วย
ห้าโมงห้าโมง
อันนี้ต้องเป็นเทคนิคของเรา มัวแต่จ้องกว่าสิบห้านาที
อันนี้มันกลางแขนไม่ก็ได้
แล้วเดี๋ยวก็ค่อยใส่ใบเตยค่อยมา แต่ครั้งน่ะ
นั่นเลยค่ะต้องช้อนไอ้นี่ออกก่อนก็ว่า
ป้าได้กี่นาทีแล้ว
ห้านาที
ช้อนไอ้พวก
เมื่อกี้ไฟมันแรงนะคะก็เลยไม่ต้องถึงสิบห้านาทีใส่ใบเตย
ช้อน
ดูที่สีอย่างเดียวอ่ะ
ลงไปแล้ว ดูที่สีใช่ไหมอ๋อ
อ๋อสีน้ำดูที่สีน้ำ
หกนาทีกับเจ็ด
ปล่อยเอาน้ำมาเผา ปล่อยเอาน้ำมาเผา
เผาตะไคร้
เผาตูดสิเผาตูดเผาตูดเฮ้ยไอ้เนี่ย
เอาตูเขา
แต่จริงๆแล้วคว่ำอ่ะไว
ง่ายกว่า ความเร็วกว่า
คว่ำไว
มันจะแตกก็เปล่ามันจะแตกก็เปล่า
ตูดด้วยสิ ตูดเพราะว่าตูดอะไรเนี่ยเวลาใส่นั่นไปอ่ะมันจะร้อนทางตูด
ใช่ แต่ว่าถ้าคว่ำมันไฟมันติดเร็วกว่าไงเร็วกว่า
ติดแดงเร็วกว่า
ตอนที่เราทำแล้วคว่ำอ่ะ แล้วพอมันใส่กำยำไปแล้วมันพรึบเลย มันเผาเผาที่เลย
หลักธรรมดาตรงนั้นมันหนัก เดี๋ยวน้ำอบไม่เหลือ
หนูจะหอมกลับบ้านไหมเนี่ย ใส่ค่ะ
ดำแล้วนะดำแล้วนะเพราะเดี๋ยวใส่แป้งหินไฟมันก็จะจางลงหน่อย ดูด้วยนะคะเวลาเนี้ยถึงเราตั้งเวลาก็จริงแต่แม่กำหนดว่าต้องไม่ต่ำกว่า ไม่เกินสิบห้านาที แต่อยู่ที่การเราใส่ อัชรูดกับไม้จันหอม แต่บางครั้งชะลูดไม่ไม่เข้มนะ
ไอ้ที่คีบไอ้ที่คีบขอที่คีบหน่อย ไอ้นี่มันเดี๋ยวมันแตกหมดตะคันนะ
หยิบออก เพื่อทิ้ง นะคะ